สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีน้องใหม่นะคะ วันนี้เพิ่งไปรับมาเนาะ น้องก้านส้มนี่เองนะคะ พอดีเราหลงเสน่ห์ของน้องก้านส้ม เพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายๆคนเลี้ยงแล้วเขาจะใบโตมากๆเลยอะค่ะ แต่ใบของเรานะคะ น่าจะประมาณยี่สิบ หน่อยๆได้เนาะเซนติเมตรนะคะ คือเรามีความคาดหวังว่าเราจะเลี้ยงให้น้องแบบ สี่สิบ ไม่ก็ห้าสิบขนาดนั้น หวังมากไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะว่าจะเป็นไปได้ไหมนะคะ วันนี้เพิ่งไปรับมานะคะ น้องก็สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ โอเค ราคาที่ไปรับนะคะ ไปรับที่บ้านของพ่อค้าเนาะ จะแจ้งไว้ก่อนนะคะว่าราคาที่ออสเตรเลียสองปีที่แล้วปีที่แล้วพันกว่าเหรียญนะคะเพื่อนๆพันสี่แล้วก็ถอยลงมาแปดร้อยเก้าร้อยอะไรเงี้ย แล้วเสร็จ Bunnings ใครอยู่ออสเตรเลียจะรู้ว่า Bunnings คือเหมือนดูโฮมบ้านเราอะค่ะ ที่เขาขายอุปกรณ์ตกแต่งบ้านทำบ้านแต่งบ้าน แล้วก็เขาจะมีเนอร์เซอรี่ก็คือ ต้นไม้เขาก็จะขายต้นไม้ด้วยนะคะซัพพลายเออร์เอาต้นนี้มาลงเมื่อไหร่นะคะ ความ <laughs> ความจุดๆๆหายก็มาเลยนะคะ คนที่ขายต้นไม้แพงๆก็แบบเศร้านะคะ ต้นนี้เขาก็ซื้อมาประมาณสี่สิบกว่าเหรียญตีไปห้าสิบเหรียญนะคะ แต่เราไปมันมันหมดแล้วไงคะที่ที่ Bunnings เนาะทีนี้เราก็เลยเสาะหา มีคนนี้ค่ะเขาก็ไปซื้อมาแล้วก็เขาก็มีลูกเล็กๆด้วยเขาก็ถอดลูกออกเนาะเขาก็เลยขายต้นต้นแม่โพสต์ขายแปดสิบเหรียญแต่เราอะไปต่อเขานะคะเพื่อนๆเรารู้ว่า Bunnings ขายห้าสิบไงเราก็เลยต่อเขาหกสิบเขาก็เลยลดให้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ใบใหม่ล่าสุดก็คือใบนี้นะคะเพื่อนๆยังไม่ เขียวเต็มที่เนาะเพราะว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งกลางนะคะ แล้วก็น้องอาจจะหักนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ใหม่สุดๆก็คือใบนี้นะคะ หลอดเนาะ โอเค วันนี้จะทำการเปลี่ยนกระถางนะคะ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็มีรากเห็นไหมคะสองรากรากข้างล่างก็เต็มเลยโอเค เดี๋ยวเราไปถอดกระถางกันนะจ๊ะ สังเกตว่านะคะเพื่อนๆ พ่อค้าเขาไม่ได้ใช้ดินที่แบบ รอยมิกนู่นนี่นั่นแต่อย่างใดนะเขาใช้ดินแบบถุงถูกๆเลยนะคะเพื่อนๆเขาไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายเนาะ แต่ก้านน้องอ่ะมาส้มแล้วไงดินที่เราใส่นะคะเนี่ยค่ะ เราจะใส่ดินหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวสับละเอียด เพราะว่าสับหยาบไม่มีอะค่ะหายไม่ได้จริงๆ <laughs> พยายามหาอยู่ซื้อออนไลน์ก็จะเป็นประมาณสี่กิโลครึ่งก็จะสามสิบกว่าเหรียญแพงนิดนึงอะค่ะเดี๋ยวอาจจะสั่งมาเนาะแล้วก็จะมีไผ่บางนะคะเพื่อนๆ เพอร์ไลท์ แล้วก็ ฐานที่สำหรับเอามาปลูกกล้วยไม้อะค่ะ แล้วก็หินภูเขาไฟนะจ๊ะ หินภูเขาไฟเราใช้แบบอย่างนี้นะคะเพื่อนๆผสมกันเนาะเนี่ยค่ะ ของเราอร่อยเม็ดก็คือให้มันโปร่งๆที่สุดอะค่ะเพื่อนๆโอเค มาถอดกระถางกันเลยจ้า อืมดูสิเพื่อนๆ เขาบอกว่าเขาใส่มาหลายเดือนแล้วหกเดือนนะคะดูดินเขาสิคะเพื่อนๆ แน่นมากๆเลยนะคะ ไม่เหมาะเนาะต้องอร่อยมิกนะคะ แต่รากเขาดูสิคะ เต็มเลยนะคะ เต็มพื้นที่เลย โอเค เราจะรื้อดินเก่าออกนะคะ เราไม่เอาดินเก่าเนาะ ทำให้รากเขาเดินไม่สะดวกอะค่ะ แบบนี้นะคะ โอ้รากแก้วรากฝอยเยอะมากๆเลยนะคะ รากสำหรับหาอาหารเนาะ เยอะทีเดียวอะค่ะ ขออนุญาตรื้อออกนิดนึงแล้วกันเนาะ เราลองด้วยก้นกระถางด้วยนะคะมีขี้ไก่เนี่ยค่ะ กระถางของเรานะคะ กันแมลงอะไรนะ ไตรโคเดอร์มาของประเทศเราอะค่ะ ละสิบกว่าเหรียญนะเพื่อนๆ ซองหนึ่งหนึ่งร้อยกรัมนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่ เอ่อวอคูไมต์นะขาวๆเล็กๆอะค่ะ ก็คือเป็นเหมือนธาตุอาหาร และ เราก็จะใส่นี่ด้วยค่ะเพื่อนๆ <laughs> รากจะได้ใช้ดีๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยล่ะค่ะน้องก้านส้มก็คือรับมาวันนี้เนาะ เราดูต่อไปนะคะว่าใบนี้จะกางออกมา แล้วก็ใบล่าสุดเนี่ยค่ะ กางออกมาแล้วจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยววัดให้ชมก่อนนะ อ่าทุกคนคะ วัดจาก ขอบบนลงมาขอบล่างนะคะ ก็ประมาณสามสิบเซนติเมตรเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ดูสิคะ สามสิบเซนติเมตรนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็จะเป็นการรีวิวให้ดูนะคะว่าก้านส้มที่ออสเตรเลียเป็นยังไงเนาะ รับมาก็ไซส์ขนาดไม่ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปอะค่ะ ไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะ แล้วก็ ราคาก็สนนที่หกสิบเหรียญนะคะ คูณยี่สิบห้าเข้าไปเนาะ นะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ